สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ผมต้องทึ่งมากๆเลยทีเดียวว่าเป็นคนที่ใช้ระยะเวลาสั้นมาก
ค่ะ ค่ะ
กับการสร้างยอดธุรกิจจำนวนมหาศาล
ค่ะ
กลับมาทำงานแค่เดือนแรกเนี่ย
ค่ะ
ยอดก็มาละ เก้าหมื่น
ค่ะ
อยากรู้ว่าวิธีการสร้างยอดธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
คุณประภาพรมีเทคนิคในการแนะนำคนแนะนำสินค้าเปิดใจคนยังไงบ้าง
ค่ะ
ท่านผู้ชมบางคนบอกโอ้ยกว่าจะได้สัก สองพัน สามพัน เนี่ยยังไม่มั่นใจเลย
ค่ะค่ะ
นี่เดือนเดียวจะ เก้าหมื่น เนี่ย
ค่ะ
มีเทคนิคยังไงฮะ
คือเทคนิคคือเป็นคนที่ว่าอัธ อัธยาศัยดีนะคะ
อ่ะสมมติไปชวนคนอ่าเราจะคุยเราคุยกับเขายังไงฮะ
ค่ะ ค่ะอัธยาศัยดี ก็คุยเล่าต่อค่ะคือแรกแรกเริ่มก็เป็นคนบ้านๆนะคะ
ครับ
เป็นคนบ้านๆ
ครับ
ไม่เคยใช้สินค้าของกิฟฟารีนนะคะ
ครับ
แรกเริ่มก็ตัวดำดูไม่ได้เลยอาจารย์ หน้ามันนะคะ แม่ค้าขายหมูในตลาด หน้ามันไม่ได้แต่งตัวอะไรเลย
อืม
พอมาทานอาหารเสริมของกิฟฟารีนคือน้ำทับทิม คือจุดเปลี่ยนของตัวเองอะค่ะ สินค้ามันขายตัวของของดิฉันเองอะค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับ
ก็เล่าต่อให้เพื่อนเพื่อนฟัง
ครับ
นี่นะคะ ดิฉันน่ะกินน้ำทับทิมของกิฟฟารีนนะคะ ทานน้ำทับทิมของกิฟฟารีนนะคะ ดูความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เพื่อนถามว่าเออดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะ หน้าใสขึ้น ผิวก็ใสขึ้นจากคนเป็นคนที่ว่าคนบ้านๆตัวดำ หน้าตาไม่ได้แต่งเนี่ยดูหน้าใสแล้วก็ดีขึ้นนะคะทานตัวไหน
<laughs> ครับ ครับ
อาหารเสริมตัวไหนบอกว่าเป็นอาหารเสริมของกิฟฟารีนนะคะ ทานแล้วใช้แล้วมั่นใจมากนะคะ อาจารย์ เพราะว่าเป็นเป็นอาหารเสริมของคุณหมอนะคะ
ครับ
ผลิตเองนะคะ
ครับ
แล้วก็มันมีออ ยรับประกันเรียบร้อย สมสมมุติว่าเป็นคนอิสลามคนศาสนาอิสลามนะคะอาจารย์
ครับ
มีเครื่องหมายอาฮาลาล ออ ยเรียบร้อยค่ะ
อืม
และมี
เราก็แนะนำสินค้า
ค่ะ
จากการพูดถึงประสบการณ์ของตัวเอง
ค่ะ เองใช่
ทำให้คนฟังเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนพูดกินเองเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเชื่อมากขึ้นแต่ถ้าเราพูดอย่างเดียวแล้วเราไม่ได้กินเองไม่ได้ใช้เองเนี่ย
ใช่ ไม่ได้ ค่ะใช่
มันจะยากขึ้นไปอีกสรุปแล้วเอาประสบการณ์ของตัวเองเป็นใบเบิกทาง
ยากค่ะยาก ตัวเองค่ะ ใช่
เราก็จะได้กลุ่มของคนที่ที่สนใจสินค้า
ใช่ ค่ะค่ะ
ทีนี้บางคนเขาก็ชอบสินค้าแต่ไม่ได้อยากสมัครหรือไม่อยากทำธุรกิจเนี่ยแต่คุณประภาพรก็มีนักธุรกิจด้วย
ค่ะ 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 มีค่ะ
คุณประภาพรมีวิธีการทำให้เขาสนใจและอยากที่จะทำเป็นธุรกิจอย่างจริงจังยังไงฮะ
คือ ค่ะ คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ อาจารย์ได้ใจกันมาก่อนนะคะ
ครับ
เป็นเพื่อนกันมาก่อน เอ่อ มีความสนิทสนมกันมาก่อน แล้วก็เล่าต่อค่ะ
ครับ
ค่ะ เล่าต่อบอกเพื่อนว่าทำแล้วและทำ คือเรากินแล้วเนี่ยอะค่ะ ได้ดีและก็ได้ผลประโยชน์กลับมาด้วยนะคะได้ประกันค่ะ
อ่าเราเริ่มเล่าถึงเรื่องผลประโยชน์แต่คุณประภาพรบอกว่าเริ่มต้นจากกลุ่มคนที่ได้ใจกันมาก่อน
ค่ะ ได้ใจมาก่อนค่ะ
อ่าคำว่าได้ใจกันมาก่อนคือเอ้ยมันคือจริงใจอ่ะ
จริงใจ
เห็นและรู้ว่าเราไม่หลอกแน่ๆ
ค่ะ ไม่หลอกแน่ๆค่ะ
คนกลุ่มนี้คนที่สนิทใจเนี่ย
ค่ะสนิทใจกันก่อน
เป็นคนที่เวลาเราพูดแล้วเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจในตัวเรา
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นคนอิสลามต่างศาสนากันด้วยค่ะ เป็นเพื่อนกัน
ครับครับ
ค่ะ
พอเราพูดแบบนี้เนี่ยเรานำเสนอเรื่องของผลประโยชน์
ผลประโยชน์ค่ะ
คือผลประโยชน์จากการซื้อ
รายได้ค่ะ
อ่าว่าเขาซื้อของไปใช้เนี่ยเขาจะได้รับผลประโยชน์อย่างไร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเล่าไปแล้วทำให้เขาเกิดจินตนาการหรืออยากทำธุรกิจมากขึ้นไหม
อยากทำค่ะ และก็พาไปเข้าเรียนรู้ โอ พี พี ทุกรูปแบบของบริษัทนะคะ
ครับ
ตอนแรกก็พาตัวเองเข้าไปก่อนนะคะ พอตัวเองสำเร็จ แล้วก็พาทีมงานนะคะ เข้าประชุมเรียนรู้ทุกรูปแบบของบริษัทค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นแบบเนี้ย
ค่ะ
กินเองใช้เองเล่าเอง
แล้วก็เล่าต่อค่ะค่ะ
นะแล้วก็เราก็มาแนะนำคนที่สนิทใจ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องดูแววไหมครับว่าเอ่อคนคนเนี้ยน่าจะทำธุรกิจได้เพราะคนคนนี้สงสัยเป็นผู้บริโภคเฉยๆแหละ
ค่ะ ค่ะ
คนเนี้ยมีแนวโน้มเป็นคนเก่งเรามีวิธีการดูหรือคัดคนไหม
ดูค่ะ
อ่าเราเราดูยังไง
ดูคัดคนคือดูจากสลิป เอ่อ ยอดรายได้ที่ว่าเขาเข้ามาค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกให้เขาเล่าต่อ แล้วก็ทำเป็นธุรกิจอะค่ะ ถ้าไปทำธุรกิจนี้ต้องพา อ่า น้องต้องพาทีมงานเข้าเรียนรู้นะคะ แผนการตลาด และก็สินค้านะคะกับโอ
ครับ
พี พี ทุกศูนย์นะคะ คือสามเหลี่ยมอันดามันนะคะ พังงาภูเก็ตกระบี่ค่ะ พาเข้าทุกรูปแบบเลยค่ะ
ครับ
น้องก็เข้าใจเรียนรู้สินค้าแผนตลาด เขาก็เกิดทำเป็นธุรกิจได้อะค่ะ และก็มันคนที่ว่าซื้อกินซื้อใช้มันก็มีค่ะ
ครับ
มันมีสอง
อืม
สอง สองแบบอะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ สมัครซื้อกินซื้อใช้ แล้วก็ทำเป็นแบบอย่างของธุรกิจเหมือนที่ว่าดิฉันทำทุกวันนี้ค่ะอาจารย์
ครับทีนี้การสร้างทีมงาน
ค่ะ
เราเองเราจะเก่งคนเดียวไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้ค่ะต้องเก่งเป็นทีมค่ะ
เราต้องทำให้ทีมงานที่มาอยู่กับเราเนี่ยเขาเก่งแล้วก็เติบโตด้วยเคล็ดลับของการสร้างทีมคุณประภาพรมองว่าทีมจะโตได้เนี่ยเราสร้างเขามาอย่างไง
ค่ะ ค่ะ คือเราต้องทำตัวเองให้เก่งเร็วที่สุดนะคะให้ทีมงานดูนะคะ
ครับ
กลับหลังจากนั้นกลับมาก็ขึ้นพาราไดซ์ภายในหกเดือนถอยรถป้ายแดงหนึ่งคันค่ะอาจารย์
อ่า
ค่ะ
ครับ
รถเก๋งวีออสอะค่ะ
ขึ้น Paradise
ภายในหกเดือนค่ะ
หกเดือนโอ้เป็นสถิติที่น่าทึ่งมากครับท่านผู้ชมหลายคนบอกโอ้จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Paradise สองปีเขาบอกจะเป็น
ค่ะ
Paradise ในสองปีคุณประภาพรบอกหกเดือนเอง
ค่ะ น้องสาวตั้งเป้า ตั้งวางแผนแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ทำวิธีการนะคะน้องสาวคือคุณสุภาวดีทองนอกอะค่ะ
ครับ อ่ะผมถามจริงๆ
ค่ะ
หกเดือนนี้ยากไหม
ก็ไม่ให้และไม่ยากนะคะ แต่ก็ว่าพยายามนะคะ ความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
อ่ะเป็นคำตอบที่จริงนะฮะ
ค่ะ
ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายยากไหมมันก็ไม่ได้ยากแต่มันขึ้นอยู่กับว่าความพยายาม
ค่ะ ไม่ได้ยากค่ะ พยายาม อดทนค่ะ
แปลว่ามันมีความเป็นไปได้เสมอ
ค่ะ
อะไรในโลกนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันเป็นไปได้มันไม่ยาก
ค่ะ
แต่ส่วนมันจะง่ายแค่ไหนขึ้นอยู่กับความขยัน
อยู่ที่ตัวเราค่ะอยู่ที่ใจค่ะ
อ่าเพราะว่าทุกอย่างถ้ามันเป็นไปได้ว่ามันไม่ยากหรอกนะครับแต่หกเดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เป็น Paradise แล้วเราเติบโตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมถามในอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอ๊ะเรานั่งคุยกันทุกอย่างดูดีหมดทุกอย่างดูง่ายหมดทุกอย่างสนุกมากแต่งานบนโลกใบนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกอาชีพมันก็มีปัญหาบ้าง
อุปสรรคค่ะ
มีอุปสรรคบ้างเคยมีบางช่วงเวลาไหมที่เวลาเราเรารู้สึกท้อแท้หรือเจออุปสรรคในชีวิต
ค่ะ มีค่ะ
มี
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
คือปัญหาครอบครัวค่ะ
อ๋อช่วงที่สามีไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วแล้วเรามีวิธีการที่จะก้าวข้าม อุปสรรคนั้นยังไง
คือ
หรือแก้ปัญหานั้นยังไง
คือ อดทนต่อสู้มุ่งมั่นนะคะอาจารย์
ครับ
ไม่มองไม่คิดลบอะค่ะ
ครับ
ค่ะคิดบวกตลอดเราต้องทำได้เราต้องโตให้ได้เราต้องทำสำเร็จให้ได้ให้เขาดูให้ได้ค่ะ
ครับ กลายเป็นว่าเราคิดบวกเข้าไว้
ค่ะ
แล้วรีบทำชีวิตของตัวเองเนี่ย
ให้ดีให้ดูดีค่ะให้ดีที่สุดอะค่ะ
ให้ดูดี ให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้มาขจัดไอ้ความไม่เห็นด้วยของเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นการแก้ที่เขาบอกว่าถ้าเราแก้คนอื่นไม่ได้ เรามาแก้ที่ตัวเราเองดีกว่าไหม
ใช่ใช่ค่ะ
คุณประภาพรเลยบอก งั้นรีบสำเร็จดีกว่า
ค่ะ
ถ้าเราสำเร็จเร็ว
ค่ะ
เราจะแก้ปัญหานี้ได้เร็วแต่ถ้าเรามัวแต่ไปพะวง
ค่ะ ค่ะ
เราจะกลายเป็นสำเร็จก็ไม่สำเร็จปัญหาก็ยังแก้ไม่ได้
ทีมงานก็ ค่ะทีมงานก็โตตามมาอยู่ค่ะ
ทีมงานก็กำลังโตตามเรามาอยู่
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเราจะหมดไฟให้ทีมงานเห็นไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
ต้องกล้าต้องเก่งอยู่ตลอด
ทีมงานเขารู้ไหมตอนนั้นว่าว่าเรามีปัญหาครอบครัว
ไม่รู้ว่าไม่ได้เล่าให้เขาฟัง ไม่ไม่เล่าให้รู้
ไม่เล่าเลย
ค่ะไม่เคยเล่า
นี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาปัญหาของเราไปให้ทีมงานแบกรับต่ออีกช่วงหนึ่งไม่งั้นเขาก็จะใจเสีย
ค่ะ ใช่ ใช่ เดี๋ยวเขาจะท้อเขาจะไม่สู้
เดี๋ยวเขาจะท้อ เราเพิ่งมาเล่าให้เขาฟังตอนหลังเองสิฮะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
พอเล่าให้เขาฟังตอนหลังแล้วทีมงานว่าไงบ้างฮะ
ก็สอนเขาคืออยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะน้อง
อยู่ให้เป็น
ค่ะ เย็นให้พอ
เย็นให้พอ
ค่ะแล้วเราจะประสบความสำเร็จร่วมกันนะคะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะ
นั่นก็คือทีมงานก็ได้วิธีคิดแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ คุณประภาพรคิดว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จของทีมเนี่ย
ค่ะ
น่าจะมาจากการที่เราได้ upline
ใช่
ที่มีประสิทธิภาพด้วย
ใช่ upline ที่ดีวางแผนงานที่ดีค่ะ
อ่าคุณประภาพรคิดว่า upline ในฝัน อ่า upline ในอุดมคติอ่ะ upline ในฝัน upline ที่ดีเนี่ยเขาควรมีคุณสมบัติยังไงครับ
คือความพร้อมนะคะแล้วก็ความพร้อมนะคะแล้วก็
อืม อ่า upline ก็ควรจะต้องมีความพร้อม
ความพร้อม
นะพร้อมในเรื่องอะไรบ้าง
คือวางแผน
วางแผนเป็น
วางแผนในการทำงานเป็นนะคะก็สินค้า
ครับ เขาต้องเก่งด้วยเรื่องสินค้าด้วยไม่ใช่
เรื่องสินค้าค่ะ
upline ไม่รู้เรื่องสินค้าเลย
ใช่แล้วก็วางแผนในการแข่งขันนะคะ
ครับ วางแผนในการแข่งขัน
ค่ะ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งนะคะน้องสาวนะคะคุณสุภาวดีทองนอกบอกว่าตำแหน่งพาราไดก็แข่งขันได้นะคะตอนนั้นไปดูดวงมาแล้วอาจารย์
ครับ ครับ <laughs> ไปดูดวงด้วย
ใช่ ไปดูดวงมาก่อน
ครับ
เออคุณไม่เคยดูดวงแล้วไปดูดวงกับเพื่อนเพื่อนชวนไปเออเขาดูดวงคุณหมอดูดวงบอกว่าเออนี้นะคะคุณประภาพรจะได้ไปเมืองนอกทีเดียวสามประเทศนะคะบอกว่าเป็นไปได้เหรอ
อ่า ครับ
แม่ค้าขายหมูจะได้ไปเมืองนอกได้ไงอาจารย์
ครับ
มาเล่าเล่าให้เพื่อนๆฟังอู้ยังหัวเราะกันว่าอู้แปลกนะคุณหมอนั้นดูเพี้ยนหรือเปล่า
อืม ครับ
<laughs> เพี้ยนหรือเปล่าแม่ค้าขายหมูนั่งในตลาดจะไปเมืองนอกยังไงนะคะ
ครับ
พออยู่มาวันหนึ่งคุณหมอแจ้งโทรบอกน้องสาวบอกว่ามีการแข่งขันเฟนตาติกกับตัวเอง
ครับ
ตำแหน่งพาราไดก็แข่งขันได้แต่ให้ทำยอด เก้าหมื่น พี วี ภายในหกเดือนนะคะ
ครับ
พี่พรทำได้ไหมบอกว่าทำได้นะตอนนั้นยังไม่ได้ลงมือทำแต่บอก upline น้องสาวคุณสุภาวดีว่าทำได้แน่นอนค่ะ
อืม ครับ ครับ
ใจเต็มร้อย
อืม
คือ ถ้าใจเราได้ค่ะถ้าหานเราไปใจก็ผ่านนะคะ
ครับ
หานก็ผ่านอาจารย์
ครับ
ค่ะ
เราก็มีความมั่นใจ
ค่ะดิฉันเป็นคนกล้าค่ะกล้าคิด
และในที่สุดก็ได้ไป
ได้ไปค่ะท่องเที่ยวแรกๆก็ไปท่องเที่ยวเฟนตาติกฮ่องกงอะค่ะอาจารย์ไปกับน้องสาว
สาม ครับ
upline และก็ sideline ก่อนนะคะ
ครับ
พอไปถึงปั๊บอืมมันฝันเป็นจริงแล้วจริงๆค่ะ
<laughs> ครับ
ความฝันเป็นเป็นจริงแล้วจริงๆไม่เคยนั่งเครื่องบินอาจารย์
ครับ
มานั่งเครื่องบินนะคะมาได้นั่งเครื่องบินแล้วก็ไปท่องเที่ยว
ครับ
กับ sideline แล้วก็ upline นะคะ
ครับ
คือมาเล่าทีมงานนะคะที่ตามหลังมาบอกว่าไปท่องเที่ยวกับกิฟฟารีนน้องรู้ไหมนะคะอิ่มตังอิ่มจังตังอยู่ครบนะคะไม่ต้องจ่ายอะไรสักบาทเลย
อ่า อิ่มจังตังอยู่ครบครับ ครับ
คุณหมอก็ดีมากเลยนะพอลงเครื่องปั๊บคุณหมอก็มารับนะคะ
ครับ
แล้วก็พาไปเที่ยวนะคะ
ครับ
ก็แข่งขันมาตลอดนะคะตอนนี้ก็ท่องเที่ยวประมาณหกประเทศแล้วค่ะอาจารย์ไปทุกช็อตทุกรูปแบบของประเทศเลยค่ะ
อือหือครับ ครับท่าน
ของของบริษัทอะค่ะ
ครับผม ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือความสุขที่เกิดขึ้นหลังจากที่เธอทุ่มเท แล้วก็มีความพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และรีบสร้างความสำเร็จให้เร็ว เพื่อคนอื่นจะได้เชื่อ และคนอื่นที่จะมองเราว่า เออ เรามาทำตรงนี้จะสำเร็จจริงไหม เขาก็จะได้ลบคำครหาตรงนี้ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับเธอกันต่อนะครับ ว่าบทสรุปตั้งแต่เธอก้าวเข้ามาทำกิฟฟารีนนั้น ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างไรในแง่มุมไหนบ้าง เดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ
ได้เฮินเสนแล้วก็ได้แต่งชุดราตรีขึ้นไปยืนตรงบนเวทีนั้นด้วยรับบริหารยอดเยี่ยมค่ะ
โอ้โห ครับครับ
แล้วก็ได้เฮินยูนิเลเวลของกิฟฟารีนทุกๆเดือน
เรียกว่าเป็นรายได้หลักแสนเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นความเขาเรียกชีวิตที่พลิกเลย
พลิกผัน
เหมือนฝันเลย
ค่ะเหมือนฝัน